สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาอยู่แถวๆบริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง บริเวณคลองผดุงกรุงเกษม กรุงเทพมหานครดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองเพื่อพลิกฟื้นวิถีชีวิตประชาชนในคลองควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์คลองให้มีความสะอาดสวยงามและก็ปลอดภัย เพื่อให้เกิดความมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำให้สวยงามสะอาดอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและแนวทางการอนุรักษ์และส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชน สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย อาทิเช่น เป็นเส้นทางสัญจร สถานที่พักผ่อน สถานที่ออกกำลังกาย สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมระยะทางรวม สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร แบ่งเป็น หก โซนด้วยกันได้แก่ โซนที่หนึ่ง ตลาดน้อยระยะทาง หกร้อยแปดสิบ เมตร โซนที่สอง หัวลำโพง ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตร โซนที่สาม โบเบ ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โซนที่สี่ นางเลิ้ง ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร โซนที่ห้า สถานที่ราชการระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร แล้วก็โซนที่หก เทเวศระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร ในระยะแรกนะครับ ก็จะเป็นการนำร่องโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมในโซนที่สองก็คือช่วงหัวลำโพง ก็จะเริ่มจากสะพานเจริญสวัสดิ์นะครับ ถึงสะพานกษัตริย์ศึก ปัจจุบันผลงานที่ทำนะครับ ก็ได้เกือบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็ได้มีการจัดงานนะครับ ตลาดนัดผดุงศิลป์บริเวณในริมคลองผดุงกรุงเกษม ในโซนที่สอง ก็ตั้งแต่ช่วงท่าเรือสถานีหัวลำโพงนะครับ ไปจนถึงบริเวณแยกถนนสันติภาพ ซึ่งก็จะเป็นตลาดนัดที่ผดุงศิลปะของเมือง เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่และก็ชุมชน ก็จะมีการจัดบูธนะครับ ประมาณร้อยบูธ เน้นงานศิลปะแล้วก็ดีไซน์ มีกิจกรรมฉายหนังข้ามคลอง แล้วก็การแสดงดนตรีหลากหลายแนว กำหนดจัดงานในวันศุกร์ จนไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ก็คือประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ไปถึง สี่ทุ่ม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปนะครับ
ช่วงเลย
เขาก็จะมี จัดงานในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม วันศุกร์นี้เป็นต้นไปเลยนะครับ สำหรับบูธจัดงานเนี่ยที่มีประมาณร้อยบูธเนี่ยเขาก็จะจัดอยู่ในช่วงริมถนนกรุงเกษม ก็ยาวไปเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงตรงข้ามกับ ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ยาวไปถึงช่วงแยกถนนสันติภาพ ก็นำมาฝากกันนะครับ โครงการปรับภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษม อย่าลืมนะครับ วันศุกร์นี้เรามาเจอกันที่คลองผดุงกรุงเกษม งานตลาดนัดผดุงศิลป์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ